สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานบุญนะคะ งานบุญอีกแล้วนะคะ สายบุญ ก็อันนี้เป็นเอ่องานบุญถวายลูกรังให้กับตามวัดนะคะ รอบที่แล้วเราก็ไปที่ที่วัดอะไรก็ไม่รู้เราจำไม่ได้ เยอะแต่ก็จะอยู่โซนนางรองนะคะ นี่ก็รถจม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเขายังไม่ดึงนะดูได้อยู่ จมหนักนะ งานนี้รถไถเยอะมากเลยรถไถจอดเรียงกันแบบ อือหือแน่นไปหมด ดูว่าเขาจะใช้วิธีไหนนะคะ
ที่หลังจะเขามาเทดินไม่ได้
ร้อน เราจะลากถอยหลัง ดึงถอยหลังนะคะ
จมจมจมอย่าลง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 เนี่ยยืนยืนบนนี่แหละห้ามลงไปนู่นนะห้ามลงไปนู่นเดี๋ยวไปถึงรถไถอีกนะไม่ลากไม่ลากมันบอกไม่มีนั่นเพราะ
จะมาไหม
เอาเอาแบบด้วยคำว่าลากนี่ลากถอยก็ลากไปนานนะดีกว่า
ลากมานามันดีกว่าแหละแต่ว่ามันมันมามันจะจมไปนู่นมาหาพ่อนี่
พอตกก่อนปุ๊บลึกกว่าเก่านะตัวนี้
เพราะมันจะลงไหม
เอาเราคุยกันดู
คันนี้เป็น เค เอส เค เอส สีฟ้า คันนี้ก็ใช้ระบบเอ่ออัตโนมือ ที่นี่บุรีรัมย์นะคะ ไม่ใช่โคราช แต่เรียกว่าอะไรอะโซนนี้เขาจะพูดภาษาไทยโคราชนะคะ
มาคันเร่งดวงเดียวเอาเก้าห้าดันตูนแง่คือเลย คันหลังจะมาได้อีกนี้
ไปดูฝั่งโน้นเลย
เก้าห้าดันน่ะ เก้าห้าเก้าห้าล่างแล้ว
โอ้ โอ้ อ๋อติดกระโปรงด้วยนั่นน่ะ อันตราย เดี๋ยวจะใช้รถไถ เอ็ม เก้าห้า กันนะคะ ดูว่ามันจะขึ้นไหม แล้วก็ใช้ คันนี้ดึง ใช้รถไถสองคัน ลูกรังสวยมากเลยอะ แถวนี้จะส่วนมากจะเป็นดินลูกรัง เยอะ
เมื่อกี้เอาไปดึงเนี่ย มีทางเขา นั่นนั่น นั่นจำตัวไว้ด้วย ของนี่ เห็นนั่นของนี่
<laughs> อย่าพึ่ง รอก่อน มา มาลุ้นกันค่ะว่า จะขึ้นไหม โซ่ยาวเกิน โซ่ยาวเกินไป ผมว่านะ ผมว่าโซ่ยาว โซ่ต้อง จากที่ ดูเวลารถจมมาหลายที่เลยนะ คือถ้าโซ่ยาวเกินอ่ะมันจะ มีโอกาสที่จะขาด ว้า โอ้ อืม นี่ได้รถไถคันนี้มันเลยแบบ ปึ๊กทีเดียวหยุดเลย ไถใหญ่ เอ็ม เก้าห้า โอ้โห ทีเดียวขึ้นเลย รถคีบอ้อยก็มา อันนี้จะปลูกอ้อยปลูกมันเยอะ อันนี้น่าจะถอยแบบ เจอ หลุม โคตรใหญ่เลย ฝั่งโน้นก็เป็นรถหกล้อที่ ขนลูกลังมานะคะแล้วก็มีรถ สิบล้อปั๊มคนใต้มาด้วยคันหนึ่งเดียวเป็นคันสีส้มไม่รู้ปั๊มคนใต้หรือว่า อะไรนะเดี๋ยวหนูยังไม่ได้ดูเลย คนเยอะมากเลยอ่ะ แต่ถอยไปที่เดิมอีกนะ ว้า โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ เอ้ย โอ้โคตรแรงเลยอะ แรงแท้ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin นะคะ แล้วก็เพจพาชมรถดำรถขุดไป Teacher Nin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ